สวัสดีค่ะ ในนามของคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอนำท่านเข้าสู่องค์กรแห่งการจัดการนวัตกรรม เพื่อพัฒนากำลังคนชั้นนำในภาคตะวันออก รองรับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา เป็นองค์กรแห่งการจัดการนวัตกรรม โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการองค์กร การทำงาน และการปฏิบัติงานต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อรับมือและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ท่านจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกและวิถีชีวิตของประชาชน เปลี่ยนแปลงไปโดยเข้าสู่เทคโนโลยีดิจิทัล เข้าสู่โลกแห่งดิจิทัล การทำงานจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนและปฏิรูปกระบวนการทำงาน เราจึงมีสำนักงานเลขานุการคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาดิจิทัล หรือ Science KUSRC Digital Office ขึ้น และมันเกิดขึ้นโดยความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรทุกคนของคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา เราทุกคนได้ใช้ระบบนี้ในการติดต่อสื่อสาร ประสานงาน ทำงาน และส่งชิ้นงาน อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทำให้เราไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของการปฏิบัติงานใดๆเลย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่เกิดขึ้น ในนามคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาจึงมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และลำดับต่อไปท่านจะได้รับฟังและรับชมการนำเสนอจากรองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและพัฒนาองค์กร ตลอดจนหัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะและส่วนงานต่างๆ ว่าเราดำเนินการกันอย่างไร ทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในปัจจุบัน เชิญค่ะ